มาเฮ็ดแนวดักปลาซิวนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งมาในยูทูบมาแหละ ก็เลยแบบมาอันนี้ อายายลูก โอ้ย แล้วลูกก็สิซอยบัดนี้ เจาะนี่ก่อนนะครับ เจาะตรงกลางขวดเลย ใส่เป็นขวดเป๊ปซี่ครับ เพื่อให้มันแข็งครับ แต่ว่าขวดน้ำก็เห็นเขาเฮ็ดอยู่ดอก แต่เอาขวดเป๊ปซี่ก่อน ปาดให้เป็นกากบาทนะครับ กากบาทจังซี่เนาะ เอาไว้ก่อนแล้วก็มาเจาะตัวนี้บัดนี้ นี่ก็เจาะฮูให้ปลาเข้านะ ตัวนี้ใส่เหยื่ออยู่นี่เนาะ ยังไงลูก อะไร จะช่วยเหรอ เจาะแล้วก็กดบัดนี้ตัวนี้ กดเข้าจั่งซี้ กดพับให้เป็นฮูเข้า เอาใส่เหยื่อเข้าไปนี่นะครับ เดี๋ยวเจาะอีกก่อนฮูหนึ่ง เจาะข้างกันนะ บ่ให้มันตรงกัน ปกติเขาเจ้าเจาะสามฮูนะ แต่ผมเจาะสองพอ เลื่อนคู่นี่จักหน่อยนะ เถื่อนหมาน <laughs> สูตรบ่มีตายโตครับ เบิ่งมาหลายอาจารย์แน่ในยูทูบ เฮ็ดคือผู้นี้หมานที่สุด <laughs> กดเข้าไป แล้วก็เอามาประกอบกันนะบัดนี้ มองเลยล่ะ โอ้นี่ ยัดเข้าไปเลย มันก็จะอยู่ลักษณะนี้บัดนี้ แล้วก็เอาอาหารเทใส่นี่ครับ เป็นอาหารไก่น้อยเนาะ ซื้อมาแล้วล่ะ เทเข้ามาจักหน้อยหนึ่ง เอาเชือกผูกไว้บัดไปหย่อนลงน้ำ จุ่มให้น้ำเข้ามาประมาณเนี่ย น้ำเข้ามาประมาณนี้ เดี๋ยวสิพาไปลองใส่มันจักหน่อยครับ โอเค